สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายนิดก็จะพาเพื่อนๆมาทำ หมู ขาหมูนะคะ ขาหมูพะโล้ทอดนะคะเพื่อนๆเราจะมาทำพะโล้ก่อนนะคะเพื่อนๆอันนี้1 กิโล 8 ขีดนะคะขาหมูนะคะเพื่อนๆแล้วก็เครื่องปรุงนะคะก็จะมีใบกระวาน กรานพู อบเชย โป๊ยกั๊ก พริกไทย กระเทียม แล้วก็หอมใหญ่หอมแดงนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีเกลือแล้วก็มี น้ำตาลกรวดนะคะแล้วก็จะมี ซีอิ๊วดำนะคะก็มีเท่านี้นะคะเพื่อนๆ เราจะมาลงมือทำกันเลยนะคะอันนี้ขาหมูนี่เยนนี่แช่แข็งไว้นะคะซื้อมา ตั้งแต่นานแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปซื้อของวันนั้นอ่ะหมดเงินไปเยอะนะคะหมดไป 2,500 เยนนี่ก็ยังบ่นอยู่โอ้ซื้อของเยอะจังเลยนะคะ ซื้อก่อนที่จะเกิดสงครามนะคะสงครามที่ยุโรปนี่แหละค่ะ ก็ราคามันก็จะยังถูกอยู่นะตอนนั้นอะซื้อของมาเยอะเลยได้ข้าวมา2 กระสอบนะคะเพื่อนอาหารแห้งอาหารแช่แข็งนะคะ ตอนนั้นก็บ่นนะว่าซื้อของเยอะแต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าโอ้โหน่าจะซื้อเยอะกว่านั้นนะคะเพราะว่า ตอนนี้ราคาข้าวของอะไรนะคะแพงมากเลยนะคะ แพงเป็นเท่าตัวเลยนะคะเพื่อนๆบุญนะที่ไปซื้อไว้ก่อนนะคะซื้อโดยแบบว่า ไม่ได้อยากซื้อสักเท่าไหร่หรอกนะคะแต่ว่ามันไม่มีอะไร จะกินด้วยแล้วก็อีกอย่างก็ไม่ได้ออกไปซื้อของนานแล้วนะคะก็เลยซื้อเยอะนะคะตอนนั้น เมื่อเดือนกว่าๆแล้วนะคะเดือนอะไรอะเดือนกุมภานะคะช่วงเดือนกุมภาใช่ใช่ ตอนนี้มันก็เป็นภาวะสงครามข้าวของแพงนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะหั่นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ มันจะขาดเกินไปนะหั่นอย่างนี้ละกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเอาลงไปต้มอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้ แล้วก็จะหั่นลงไปเลย ข้าวของแพงนะคะเงินทองก็ หายากลำบากนะคะคนตกงานเยอะนะคะช่วงนี้ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะดีกว่านะคะเพื่อนๆทั้งโควิดอยู่ที่นี่ทั้งโควิดทั้งสงครามนะคะ ข้าวของแพงมากเลย ก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้ก็จะคุยไปด้วยนะคะเพื่อนๆเรื่องภาวะทางนี้นะคะ น้ำแข็งก็ยังไม่ละลายเลยนะคะเพื่อนๆยังเต็มเลย นี่ก็คือเกลือนะคะเกลือวันนั้นเจนนี่ก็ซื้อเป็นแบบถุงใหญ่เลยนะคะถุง2 กิโลนะคะเพื่อน ก็ใส่ลงไป ประมาณนี้นะคะ ก็จะใส่น้ำตาลกรวดนะคะเพื่อนๆ สักประมาณ1กรวด2กรวด3กรวด ใส่ไปสัก4กรวดแล้วกัน นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำแล้วก็จะเอาไปต้มนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เอามาต้มแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้มสักพักนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่น้ำนะคะเพื่อนๆ ให้มันไหม้ออกกลิ่นไหม้หน่อยๆนะคะเพื่อนๆ มันจะหอมนะคะ ใส่น้ำลงไปได้เลย เย็นนี้ก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ พอพูดถึงภาวะสงครามนะคะ ที่ตอนที่ว่าไปซื้อของนะคะ ก็ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ10,000กว่านะคะ ที่ไปซื้อวันนั้นนะคะ ตอนนั้นก็คิดว่าซื้อทำไมซื้อเยอะจังคะนะคะ ใช่ไหม คิด จะกินหมดเหรอนะคะ เพราะว่าใส่ท้ายรถมาปิดแทบไม่มิดนะคะเพื่อนๆ แต่พอมาถึงตอนนี้นะคะ มาเปรียบเทียบราคากันแล้วโหโชคดีมากเลยนะคะ ที่ซื้อไว้เยอะๆนะคะ ได้กำไรนะคะ ถ้าคิดแล้วอ่ะ เพราะว่ามันเป็นราคาทุกอย่างขึ้นเป็นเท่าตัวหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ ซื้อไว้ก่อนนะคะ โดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดสงครามนะคะ ซื้อของไว้เยอะๆ พะโล้ของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวยายนิดก็จะตักขึ้นแล้วก็จะเอาไปทอดนะคะเพื่อนๆ ส่วนน้ำพะโล้เราก็จะทำเป็นไข่พะโล้แทนนะคะ เพราะว่าน้ำซุปของไข่ของขาหมูพะโล้เราสามารถทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะเพื่อนๆ ยายนิดก็จะทำงานยาวติดกันนะคะ 5 คืนนะคะ ก็เลยต้องทำกับข้าวไว้เยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆ เราก็ทอดมาเรื่อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ยายนิดเบาไฟนะคะ เพราะว่า กลัวมันจะกระเด็นใส่กล้องนะคะเพื่อนๆ ก็จะทอดไปเรื่อยๆ จนเหลืองนะคะ จนเหลืองสวยนะคะเพื่อนๆ ในระหว่างนี้เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ เราก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะยายนิดคือหั่นอันนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆ ปั่นพริกแล้วนะคะ พริกกับกระเทียมนะคะ อันนี้คือผักชีนะคะ จะหั่นผักชีใส่ลงไปแล้วก็ จะใส่มะนาวนะคะเพื่อนๆ โอ้มีดไม่คมเลย จะใส่มะนาวลงไปนะคะ ทีนี้ก็จะใส่มะนาวลงไปนะคะเพื่อนๆน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดาเองนะคะเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ ต้นหอมนะคะ จะใส่น้ำเชื่อมนะคะแทนน้ำตาลนะคะเพื่อนๆน้ำเชื่อมลงไป สักเล็กน้อยนะคะเราต้องชิมก่อนนะ ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดาเองนะคะ กินกับขาหมูพะโล้ทอดนะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูขาหมูกันนะคะ ก็จะทอดไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จนะคะ ขาหมูพะโล้ทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขาหมูพะโล้ทอดนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด